ในห้วงแห่งจักรวาลอันกว้างใหญ่ ณ เชิงเขาไกรราชอันศักดิ์สิทธิ์ มีเทพยักษ์ผู้หนึ่ง ปรากฏขึ้นในตำราพุทธและพราหมณ์ ผู้ได้รับบัญชาจากองค์อินทร์ให้ปกปักรักษาโลกมนุษย์และยมโลก เขาคือท้าวเวสสุวรรณ หรือที่คนไทยรู้จักกันในนามท้าวเวสสุวรรณ ท่านคือหนึ่งในท้าวจตุโลกบาล ผู้ครองทิศเหนือ เฝ้าประตูแห่งสวรรค์ และดูแลเหล่ายักษ์ทั้งหลาย แม้จะมีรูปลักษณ์เป็นยักษ์ ดุร้าย หน้ายักษ์คมดั่งอาวุธ แต่ท้าวเวสสุวรรณหาใช่ผู้สร้างความหวาดกลัวไม่ ท่านคือผู้ควบคุมกองทัพอสูรให้อยู่ในครรลองธรรม เป็นเทพผู้กำราบอาธรรม เพื่อไม่ให้ยักษ์รุกล้ำโลกมนุษย์ และยังเป็นเทพผู้มีเมตตา มักช่วยเหลือผู้ประพฤติดี สร้างบุญ บูชาองค์ท่านด้วยใจบริสุทธิ์ ในสังคมไทยศรัทธาต่อท้าวเวสสุวรรณแผ่ขยายผ่านวัดวาอารามทั่วประเทศ องค์ยักษ์ถือกระบองใหญ่มักถูกตั้งไว้หน้าวิหารหรือประตูวัด เชื่อกันว่าท่านสามารถป้องกันภัย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ภูตผีปีศาจ และสิ่งไม่บริสุทธิ์ พ่อค้าแม่ค้า นักเดินทาง หรือผู้ประกอบธุรกิจ มักกราบไหว้ขอพรเรื่องความมั่งคั่ง โชคลาภ และความปลอดภัยในการเดินทาง บทสวดบูชาท้าวเวสสุวรรณ เช่น คาถาท้าวเวสสุวรรณ เป็นที่นิยมในหมู่ผู้ศรัทธา เชื่อกันว่าเมื่อสวดเป็นประจำ จะช่วยให้แคล้วคลาดจากภัยพิบัติ และส่งเสริมให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ไม่เพียงแต่ในวัด หลายบ้านยังตั้งรูปเคารพ หรือเหรียญบูชาท้าวเวสสุวรรณไว้ เพื่อป้องกันวิญญาณร้าย การบูชาท้าวเวสสุวรรณนิยมทำในคืนวันพระ หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือนใดก็ได้ ใช้ธูป9ดอก ดอกกุหลาบแดง เทียนแดง และผลไม้เช่นกล้วยน้ำว้า แอปเปิล กล่าวคำบูชาและอธิษฐานด้วยจิตแน่วแน่ เชื่อกันว่าท่านจะเมตตาบันดาลพรให้ตามสมควรแก่บุญ ท้าวเวสสุวรรณมิได้เป็นเพียงเทพในตำนาน แต่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยจำนวนมาก ด้วยรูปลักษณ์ยิ่งใหญ่ แต่เต็มไปด้วยเมตตา ความยุติธรรม และอำนาจในการปัดเป่าภัย ความศรัทธาต่อท่าน สะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งความเชื่อ ความดีงาม และศีลธรรมที่ยังคงงดงามและมั่นคงในหัวใจของชาวพุทธไทย ตราบนิรันดร์